นะคะ นั่งพูดคุยกับพี่น้องของเพื่อนนะคะ กับลูกหลาน สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็มาเพื่อที่จะทักทายพูดคุยกับ FC กับพี่น้องของเพื่อน แล้วก็มาฝากคลิป มาฝากข้อคิดเห็นไว้ตรงนี้ วันนี้ป้าก็ขึ้นหัวข้อความเปลี่ยนแปลงรายวัน ความเปลี่ยนแปลงรายวันนี้มันเปลี่ยนเร็วมากจนโอ้โหบางทีนะ ตามไม่ทันเลยจริงๆบางทีบางวันป้าลุงก็ทำงานนะคะ ก็ไม่ค่อยได้เข้าไปดูข่าวคราว แต่พอเข้ามาดูตอนเย็นหรือตอนที่เราเลิกจากงานแล้วปรากฏว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงรายวันเยอะมาก นี่ป้าลองกดอันนี้ดู สวัสดีค่ะ คุณวีโวขอบคุณมากๆนะคะที่ผ่านเข้ามานะคะแวะเข้ามาทักทายให้กำลังใจป้าลุงกระท่อมชมจันทร์สู้ๆขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพราะว่าความเปลี่ยนแปลงในแต่ละวันนี้ รู้สึกว่าดูแล้วก็มันรู้สึกใจหายนะ ก็มีข่าวคราวมากมายตั้งแต่ข่าวพระองค์พามานะคะ วันนั้นก็รู้สึกเศร้าๆใจมาจนถึงวันนี้นะคะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็หลายวันอยู่นะ ป้าก็ได้แต่เฝ้าภาวนาให้พระองค์ท่านได้หายจากอาการประชวรนะคะ อันนั้นก็คือข่าวเศร้าของชาวไทยนะ ประสบนิกรชาวไทยนี้ก็จะต้องมีความรู้สึกไม่แตกต่างกันนะป้าว่า คือคงจะต้องเศร้าใจมากๆเลยเมื่อรู้ข่าวพระองค์ท่านนะคะ ก็นะ แล้วก็ยังมีข่าวของป้าดูแล้วนะคะ วันนี้ก็น่าใจหายมากเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าล่มวันไหนนะเรือล่มนะคะ เรือหลวงสุโขทัยไหมนะคะ ล่มรู้สึกว่าเจออุบัติเหตุ ป้าก็เพิ่งได้ดูข่าววันนี้เหมือนกัน ก็ไม่ได้ดูรายละเอียด ไม่ได้อ่านข่าวนะคะว่าล่มวันไหนจะเป็นวันนี้หรือตั้งแต่เมื่อวานป้าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าป้าตกใจ ป้าก็ดูข่าวคราวแล้วก็ทำงานไปด้วย แล้วก็ดูเลื่อนเลื่อนเลื่อนดูให้รู้ว่ามีข่าวคราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่ว่ามันก็น่าเศร้ามากๆเลยนะคะน่าเศร้าใจในหลายๆอย่าง อุบัติเหตุก็เยอะนะ อุบัติเหตุก็เยอะ มีตั้งแต่หลายวันมาแล้วล่ะนะคะป้าเปียก็เห็นคุณตาคุณยายคู่หนึ่งนะคะ